สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ข่าวเฟิร์มถือตะหลิว หนวดเคราเต็มหน้า ทำอาชีพใหม่ที่อเมริกา ชีวิตที่เมืองนอกตูมตามวศิน วัย สามสิบเจ็ด ปี ไม่เหลือภาพดาราเด็กคนนั้น วศินมีปรีชา ชื่อเล่นตูมตาม เป็นอดีตนักแสดงชาวไทย เป็นบุตรของพลตำรวจโทเอกรัตน์มีปรีชา และ พีรวรรณประสบศาสตร์ ซึ่งเริ่มเล่นละครตั้งแต่อายุยังไม่เต็มสองขวบ และมีผลงานการแสดงละครรวมถึงภาพยนตร์หลายเรื่อง หลังจากนั้นก็ได้หายหน้าหายตาไปจากวงการ และเข้าศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียน สารวิทยา ระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สาขาโฆษณา ปัจจุบันไปอาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งล่าสุดนั้นตูมตามได้ให้สัมภาษณ์เล่าถึงจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการบันเทิง ว่ารับเล่นละครแบบฟุกๆ ทั้งๆที่คุณแม่ไม่อยากให้เป็นดารา อีกทั้งยังเปิดใจถึงการตัดสินใจทิ้งวงการไปเป็นเชฟอยู่ที่ประเทศอเมริกา ซึ่งบอกว่ารู้สึกอิ่มตัวในการแสดง ถึงหันหลังให้กับวงการ จริงๆแล้วไม่ได้หันหลังให้กับวงการนะครับ แต่เราเรียนโรงเรียนของรัฐบาลในช่วงม.ต้น ซึ่งตอนถ่ายละครนั้นก็จะมีแค่เสาร์อาทิตย์ มันเลยเป็นช่วงที่เรานั้นไม่ได้โตและก็ไม่ได้เด็กสักเท่าไหร่ ช่วงนั้นก็เลยไม่มีบทให้เราได้เล่นสักเท่าไหร่นัก และก็มีบ้างที่ติดต่อมาให้เราไปเล่น ด้วยอะไรหลายๆอย่าง และคุณแม่นั้นก็ได้ปฏิเสธงานจนผู้ใหญ่เข้าใจว่าคุณแม่อยากให้ลูกไปเรียนมากกว่า ก็คือเอาง่ายๆว่าเหมือนกับว่าติดต่อจนเราไม่รับ และเขาก็เลยยกเลิกไปเอง ถ้าเกิดไปรายการเราก็ไปได้นะ เพราะว่าเราไม่ติด ส่วนมากรายการก็จะอัดตอนเย็น หรือไม่ก็เสาร์อาทิตย์ และช่วงที่แม่ปฏิเสธงาน เราก็อยากจะไปเล่นละครไหม ช่วงนั้นเราไม่รู้สึกเหมือนว่าเรานั้นอยากจะเล่นละคร เพราะว่าเราได้พัก จุดเปลี่ยนที่ตัดสินใจไปทำงานที่ต่างประเทศ ก็พอเรียนจบมหาวิทยาลัยปุ๊บ เหมือนเราต้องดูว่าเราต้องเรียนต่อ เราก็ได้ไปฝึกงานที่อื่น และบริษัทเขาก็แนะนำว่าถ้าอนาคตอยากจะไปให้เติบโตกว่านี้ แนะนำให้เราจบนอกดีกว่า ตอนนั้นเราก็เลยไปเรียนนิเทศโฆษณา และก็เลยมาที่อเมริกา ตอนนั้นก็เลือกมาเรียนภาษาก่อน และก็ยังไม่ได้เลือกว่าจะเรียนหรือทำอะไร เสร็จแล้วพี่สาวเป็นคนที่อยากจะเรียนเชฟ แต่ไปไปมาๆแกก็แต่งงาน และก็ไม่ได้เรียนเชฟ พอได้เข้าไปเรียนก็มีความสุขกับการทำอาหารไหม ก็ชอบทำอาหารอยู่แล้วครับ ตอนนั้นเราเรียนไปด้วย และทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วย หลังๆเราก็ได้เข้าไปทำในครัว และด้วยความที่เราตอนที่อยู่บ้านนั้นก็ทำอาหารเป็นปกติอยู่แล้ว แต่เราไม่ใช่ professional เท่านั้น ซึ่งจนถึงเราเข้าไปทำงานในร้านอาหาร พี่ๆเขาก็สอนเรา และเราก็ได้เรียนรู้วิธีการทำอาหาร มันก็ไม่ง่าย คือทำที่บ้านเราทำได้ แต่พอทำเป็นอาชีพจริงๆแล้ว พี่ๆเขาเหนื่อยนะ และพอเราได้มาสัมผัส เออ มันก็เหนื่อยจริงๆ ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ